Wake the Burglar อ่านว่าอะไรวะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้ก็อยู่กับ LEMONTCH Channel อีกครั้งนะจ๊ะ เกมที่ท่านผู้ชมรับชมเกม น่าจะอ่านว่า Wake the Burglar Burglar มันเหมือนกับ คือเราเป็นตัวฝั่งเนี้ย ฝั่งขวานะคะ แล้วก็จัดการพวกโจร3ตัวนี่ใช่ไหม น่าจะเป็นโจรนะ หน้าตานี่ไม่น่าเป็นคนดี นะฮะ เพิ่งจะเล่นไปนิดเดียวเอง เห็นน่าสนใจก็เลยลองมาแคส เฮ้ย ไปข้างหน้าสิ เดี๋ยวฉันไปข้างหลังเอง เร็วๆ เออน่ะ สวยแล้วมึง หืม ว่าไงครับ จ้องหน้ากันทำไม How instruction ให้หาทางที่จะฆ่าไอ้นี่นะฮะ อย่างเช่นอันนี้เหรอ Fireplace เตาผิง ทำไม <coughs> เกมนี้บอกก่อนว่า น่าจะ 18 บวกนะจ๊ะ แล้วก็ เยาวชนที่ดูก็อย่าไปทำตามแล้วกันนะ มันไม่ใช่เรื่องดีนะฮะ และอย่างเป็นแค่เกม อย่าไปคิดมาก ไม่ใช่ โอ้ skip ไม่ไหว ให้ดูจบนี่ไม่ไหว อ๋อ 19 เลยเหรอ อันเนี้ย object โอ้ ต้องมี combo ด้วยเหรอ ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ เทียนได้ไหม ไม่ได้ กระจกไม่ได้ chandelier เอ้า ได้เฉย ตัวอะไรอะ แมงมุม ขี้กลัวชิบหายเลยผู้ชายคนนี้ เอ้า อะไรวะ achievement crafting เบื่อโฆษณาจังเลย หมา กดเลยได้ไหม กดเลยได้ไหม กด เอ้า ประตูได้เฉย น้องเดินไปไหนแล้วลูก อุ๊ย ใครอะ แก โอ้โห โนซะ โอ้โห ป้าใจเย็น ด่าเหรอ เอาอาหารเช้าไหมลูก โอ้โห คุณป้าค่ะ ยอม อันนี้ได้ไหม ไปดูด้านหลังมาดิ หมาเมื่อกี้หมากับประตูไปแล้ว รีโมทได้ไหม รีโมทอ่ะ อ่ะ ได้เฉย สวัสดี นี่เราเอง Week Channel 27 โอ้โห ตูดเด้งดึง เด้งดึง เด้งดึง นั่นไง ทนดูไม่ไหว สกิปเถอะ เมื่อกี้ตอนที่เล่นครั้งแรกเนี่ย ที่ลองเซิร์ฟดูนะฮะ มีเจอ combo 3อย่างอันหนึ่งก็คืออันนี้ อันนี้ อ่ะ นะฮะ แล้วก็ กดผิด มันต้องไปกดตรงนู้นอีกอันหนึ่ง นี่ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้คืออันที่เจอนะ <coughs> โปรย ขออนุญาตโปรยนะครับ เก็บสิฮะ รออะไร นั่นมันปุ่มลับ ชีวิตนี้ไม่โดนตำรวจจับแน่นอน ใส่หมวกกันน็อก <laughs> อ้อยโฆษณาอีกแล้ว นี่ก็ ลองนี่ดูบ้าง <coughs> อุ๊ช อุ้ย รู้สึกโหดร้ายนิดหน่อยฮะ ไม่รู้จะสงสารโจรหรือสงสารใครดี อ้าว กระจกก็ได้ด้วยเหรอ ฮึบ นั่น เดี๋ยว What the fuck โอ้โห มันโคตรโหดเลยว่ะ ยอมอ่ะ เทียน2อัน ที่เจอเมื่อกี้อันอะไรวะ เทียน2อัน แล้วก็เสื้อนี้ปะ ไม่ใช่ นี่แล้วก็ อันนี้ นะฮะ เดินมาเก็บเฉย <laughs> 5 นาทีผ่านไป ก็รอได้นะ โจรนี่มันน่าเซอร์มากนะ เฮ้ย อือหือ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  โอ้โห ฉันหลงมาเอง อ๋อนี่ไงเจ้าเหมียวคู่กับหมา แมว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  มึงแย่งอาหารแมวกูอือหือ กัดกระปูยืดเลย แล้วดูแมว นั่งเลียแผลบๆเฉย มึงเป็นแมวที่แบบ หมาไม่เอาแล้ว ซิกะ ซิก้านี่หรอนี่ไปยังวะลืม เอาจุดสักหน่อย อ่ะ คนใส่หน้าเฉย เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ย เพิ่งนึกได้เหรอ โอ้กลายไปที่รองตีนเลยฮะ รู้สึกยิ่งเล่นยิ่งโรคจิตนิดๆนะเนี่ย <sighs> ฟินแป๊บ เขามีนี่ด้วยนะ Back of Nail ผ้าปะวะไม้แล้วก็ผ้านี่ไง ที่เราเล่นแล้วเจอ ไม่ ตีเหมือนตีก๊อปเลย เสียงดังก้อง45 นาทีผ่านไป อ๋อ เหมือนไอ้นั่นเลยที่มันตีขนมอะ โป๊ะ อึช เฮ้ย อึช เอ้ย กระจาย อะไรที่มันยืดออกมาวะนั่นน่ะ11ละ เหลืออีก8 อัน เอานี่ เอาไม่ใช่ ไม่ใช่หมาลูกเอาหนังสือก่อนดีไหมเอาหนังสือได้ด้วยเหรอ ฟิว อีกอันนึง คว้างระเบิดไปแล้ว ไฟล์โฮ เฮ้ย จะคว้างนักหนา หัวเราะใส่กูอีก เนอะ What the fuck ก็ยังนั่งชิลอยู่นะ ดูสบายอกสบายใจ ทานทำไมโฆษณามันเยอะจัง คอกสกิล เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่เปิดก๊อก โอ้ ยังจะดึงอีก เอ้ย เอาตาหลุด โอ้ โอ้ ช่วยกูด้วย Help me please อือหือ โจรนี่มึงคิดผิดมากเลยนะที่มึงมาบ้านเนี้ย สงสารโจรมาตอนเนี้ย <laughs> สงสารโจรที่ต้องมาเจอเรา หายใจไม่ทั่วท้อง นี่แหละ สเปรย์เหรอ เอ๊ะ กดมั่วๆ ฮ่า ดูดบุหรี่เปล่า เอาชวนโจรดูดบุหรี่เฉย ขอไฟด้วยเด แป๊บหนึ่งนะ มีแผนร้ายอะไรวะ เออ โอ้โห นี่มัน Ghost Rider เลิกดู อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไฟล์เพราะ เคอร์เทน ไม่ได้ หมอนก็ได้ด้วยเหรอ หมอนก็กดได้เหรอ แลม บุ๊ก กิโมโน เบส คาตานะ อ้าว คาตานะได้วะ นี่มึงเป็น Street Fighter เหรอ แพทริก ชื่อเรานะคะ แพทริก Finish him อันนี้มันอะไรนะ โอ้ Mortal Kombat ชัดๆ หัวใจออกมาเต้นอยู่ข้างนอก โอ้ ขนาดนี้ยังต้องคำนับกันอีกเหรอ เหลืออีกกี่อันอะ15เมื่อกี้ยังไม่ได้กดหมอนเลยลืม เอ้ย แหมตบหน้าอย่างกับตบผู้หญิง เบาเบานั่นไงต่อ เดี๋ยวกดอย่างนี้ก็ดื้อๆเลยล่ะ อือหือ อือหือ โอ้ เฮ้ย ไพโบล่ามันเนี่ยสองอารมณ์ โฆษณาแม่งก็เยอะจังเลยวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว โอ้ นี่มันเดอะลิงชัดๆเลยนี่หว่า โอ้ยเฮ้ย สลอน ไม่มีจัมป์สแกร์นะลูก เอารีโมทไป <laughs> แล้วผมไปเต้นตามเขาทำไมวะนั่นน่ะ โอ้ไร้สาระอันนี้ เหลืออีก2อัน วิสกี้อ่ะได้ไหมวิสกี้นี่เราทำไปยังอ่ะลืม มันเยอะจนลืมไปแล้ว เดินไปตีดื้อๆเลยเหรอเอาไปตีดื้อๆจริงด้วย มึนสิมึง อ่ะกินซะนะ ก่อนตาย ไม่กินมันลาดวะเดี๋ยวเดี๋ยว จุดไฟน่า ตัวว่าแล้ว โอ้ โอ้สงสารโจรที่หายเลยตอนนี้ เหลืออีกอันเดียวอะค่ะ อีกอันเดียวที่กูไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้ทำไปยังอะ โป๊ะ น่าจะทำไปแล้วมั้งไม่รู้อะลองดูไปก่อนแล้วกันนะ5 นาทีผ่านไป ทุบ ตีขาตีเอวโอ้โห ตีจนไม้หัก ยัง นี่จะเขี่ยอีก ตายยังวะ โอ้เลิกดู พอพอพออุ้ย19พอดีเลย Congrats you unlock kitchen queue โอ้มีต่ออีกเหรอ ฮ่า อ๋อมันมีโจร3 คนนี่หว่าลืม มันโฆษณากันบ่อยจังเลยวะฮะ
First, tap on Wi-Fi key search. Then tap on the blue key to connect. And surf the internet for free. It's so simple. Wi-Fi Master Key.
สวัสดีเจ้าโจร <laughs> อย่ามาเกาหัว อีก15อันเลยเหรอ ก็เคยเล่นมาแล้วนะ ก็จะทำไปเรื่อยๆเลยแล้วกันเนาะ เคยเล่นแล้วแต่ลืมอะ ลืมว่าอะไรมันคู่กับอะไรนะฮะ มีความรู้สึกว่าอันนี้จะดูน่ากลัวกว่าหน่อยๆด้วยนะ อันนี้คืออะไรที่ดับเพลิง หือ โพะ น้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะฮะ แพน ถือว่าใคร มาเล่นแล้วหาไม่เจอก็ดูๆไปแล้วกันจะได้รู้ว่าอันไหนต้องทำอะไรบ้างนะฮะ ตีใหญ่เลยเมืองคอมโบโพะ โหหน้าเป็นอัมปังแมนเลย น่ารัก รู้สึกงานนี้หมาจะไม่มีบทบาทนะสวิต เดี๋ยว เนี่ยอยากให้ดูหน้าคนเล่นมากเลยตอนนี้แบบ <sighs> โหดร้าย โอ้ปิดเลย จ้า ว้า มีโฆษณาขั้นก็อย่าว่ากันนะฮะ มันเป็นเกมฟรีมันก็อย่างเงี้ย เบื่อตรงนี้แหละ เกมฟรีอ่ะ มานี่ดินายอ่ะ โหโยนกันดื้อๆอย่างงี้ เสียงยังไม่จบ ตกไปเจออะไรข้างล่างวะนั่นน่ะ รู้สึกฟินยังบอกไม่ถูก ขาดอีก10อัน กาน้ำ กับอะไรอ่ะ อันนี้เหรอ rolling pan knife ice pick brush oven water oil sink ไม่ได้ทักอย่างเลย microwave iron กูก็เอ้า spray can เหรอฮะ อันนี้อีกแล้วเหรอ โอ้โห มีก็ระเบิดสิ 5 นาทีผ่านไป ขอเปิดไฟไว้นี่เอง หืม อื้อ โอ้ กับไอ้นี่มั้ง เออ นี่ไง Electric Cutter ถ้าเรา Electric Cutter อันเดียวมันจะไม่ได้นะฮะ ไมโครเวฟ ชึบ เอาไปไหนแล้วครับพี่ แล้วหมาก็นั่งอยู่นั่นนะ5 นาทีผ่านไป อีก5 นาที ผ่านไป โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเดอะซอวะเนี่ย เอามาใส่หัวกันแบบนี้ มีตั้งเวลาไว้ด้วย เฮ้อ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน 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 เอาออกไปเดี๋ยวนี้ เอาทำไมจู่ๆก็เงียบ <gasps> โอ้มันก็แดกสบายใจเลย 7แล้ว เหลืออีก8 <coughs> Blender คือเครื่องปั่นนะฮะ อื้อ เธอทำอะไรวะ เฮ้ย กด เผลอกดข้าม ก็สรุปก็คือปั่นหัวนั่นแหละนะ เบื่อจังเลย โฆษณาเกมนี่มันเยอะจริงเกมฟรีเนี่ย ไนท์เฉยๆมีไหม มีด โอ้ ถึงเวลา แหมนี่ก็เล่นละครสัตว์ มีเสียงหัวเราะกูอีก หัวเราะกูเหรอ <gasps> โอ้โห ใครกินข้าวอยู่ หนูก็ขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้มันมีคอมโบนะ กับมีด เขียงกับมีดอะ ดูไป โห เอานึกว่าจะตีหัว <coughs> ฮะ ไม่อะ เดี๋ยว มึงแย่งปืนกูไปตอนไหน <gasps> เจอ ยิงปืนขู่เว้ย <gasps> โอ้โห <gasps> เครียด อันนี้ปะ อันนี้ ไมลอน อีกอันนี้ละวะ ลืม เออ นี่มั้ง เออ นี่ไง ใช่ด้วย คอมโบ3 คอมโบพิเศษ มันจะศัลยกรรมหน้าได้ไงวะ ศัลยกรรมหน้าใช่ไหมคะ อ๋อฮะ นี่มันดูดีตรงไหนเนี่ย แล้วก็คอมโบ อันนี้เป็นตู้เย็นนะเนี่ย freezer กับ ice pick ก็ได้ที่กระเทาะน้ำแข็ง อันนี้อีกแล้วเหรอ <gasps> 5 นาทีผ่านไป มาแช่เหรอ เฮ้ย หัวฟูอยู่ 2 วันผ่านไป 48 ชั่วโมง แกงแกงแกง แข็งโป๊ก อือหือ เดี๋ยว <gasps> ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ยังคิ้วยังขยับได้จ้ะ โฆษณาอีกแก <coughs> รู้สึกจะเป็นอันนี้กับอันนี้ เขาเรียกว่านะ เครื่องซักผ้า เอ้ย เครื่องล้างจานอะ มันเป็นเครื่องล้างจาน ลากมา จริงๆต้องเรียกว่า walk to ไหมเนี่ย ใช่ไหม เสียงน่าสงสาร <gasps> ทำไมดูแล้วสงสารโจร ฮึ โจรบอกอีกแล้วเหรอ ตายหลายรอบมาก น้ำอะไรน่ะ พี่ชายนั่นน้ำอะไรน่ะ โอ้โห <gasps> นี่มันน้ำกรดชัดๆ หัวหน้านี่หายไปเลยฮะ เป็นบุคคลไร้หน้า ขาดอีกหนึ่งอันน่ะ อะไรอะ อันนี้ปะ นี่ไง ใช่จริงด้วย <coughs> อุ้ย น้ำมันเหรอ เทใหญ่เลย มันเข้าไป เหยียบไว้ด้วย 45 นาทีผ่านไป อบเสร็จพอดี ฮ่าฮ่า นั่นลิ้นเหรอ โอ้ โอ้ Achievement Master Murderer คุณหา All Combo เจอ โอเค You have unlocked the โฆษณาอีกแล้ว ไม่ตัดนะขี้เกียจ ยังไงอะ เนี่ยเหรอว้าว มึงตายแน่ไอ้โจร โอ้โห กดให้ทันใช่ไหมโอเค กดให้ทัน5ครั้งนะคะ แค่นี้ก็ไม่มีแรงสู้แล้วมั้งลูกเอ้ย เงียบไปละ <gasps> โอ้ my god Congrats you complete ขอให้รออัปเดตนะฮะ อ๋อ อัปเดตเพื่อนบ้านใช่ไหมโอเค ก็ถือว่าจบแล้ว 34 คิว โอ้ย เป็นอะไรที่อลังการ เป็นเกมระบายอารมณ์อย่างดี สนุกมาก โอเคไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะฮะ หาโหลดได้ทั่วไปนะฮะ iOS Android นะจ๊ะ 18 บวกนะคะหนูๆ แล้วก็ดูแล้วก็อย่าไปทำตามกันนะ นะฮะ มันเป็นแค่เกม โอเค แล้วเจอกัน part หน้าจ้ะ บ๊ายบาย แหม วันนี้ลง2คลิปเลยเว้ย